สวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้ก็มี1แอปมารีวิวนะคือ Crazy Bird นั่นเองนะทุกคน ก่อนไปดูรายละเอียดเกมนะก็ไปกดถอนกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับไปถอนกัน ไปตรงนี้นะครับมุมขวาบนด้านสุดเลยตรงเหรียญทองนะ กดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับกดที่ถอนออกทั้งหมดตรงนี้นะ แอปนี้ขั้นถอนขั้นต่ำอยู่ที่1บาทนะทุกคนก็คือเล่นวันเดียวก็ถอนได้เลยนะหลังจากนั้นนะครับก็กรอกเลขบัญชี True Money ของเราเข้าไปตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะครับกดถอน กดยินดีรับนะครับ รอสักครู่นะทุกคนเดี๋ยวเงินก็จะเข้ามานะแอปนี้รอไม่นานนะทุกคน โอเคก็เข้าแล้วเรียบร้อยนะทุกคนรอไม่เกิน3นาทีก็เงินจะเข้านะครับเราก็ไปดูที่ True Money กันก่อนเลย โอเคตอนนี้ยอดเงินก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับจาก Player Max เมื่อที่เราถอนเมื่อสักครู่นี้ก็คือ 3.68 นะครับตรงนี้เข้าเรียบร้อยแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเกมกันนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับก็มีการถอนอยู่2ช่องทางนะครับก็คือตรงนี้เราจะถอนด้วยเหรียญทองนะด้วยเหรียญทองแล้วก็ตรงนี้เราจะถอนด้วยเหรียญแบงค์เขียวนะแบงค์เขียวนะวิธีหาเหรียญทองกับแบงค์เขียวนะทุกคนก็คือการทำภารกิจรายวันตรงนี้นะครับภารกิจรายวันตรงนี้แล้วก็ถ้วยเหรียญทองนะถ้วยเหรียญทองแล้วก็การแนะนำเพื่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแต่ละช่องกันก่อนนะ ก็คือภารกิจรายวันตรงนี้นะครับภารกิจรายวันเราก็มาทำภารกิจตรงนี้ให้ครบนะทุกคนแล้วเราก็กดรับตรงนี้นะครับ กดรับเข้าไปนะเพื่อที่จะมาเปิดหีบสมบัติตรงนี้นะทุกคนเปิดหีบสมบัติให้ครบทุกกล่องแล้วก็แต่ละที่เราผ่านนะเราก็จะได้รับทั้งเหรียญทอง ทั้ง ขอโทษ ทั้งเหรียญทองแล้วก็ ไอ้แบงค์เขียวนะทุกคนเรากดรับของก่อนนะก็จะได้ไอ้ตรงนี้ไปด้วย ตรงนี้นะครับเอาไปอัปเกรดระดับ VIP นะเดี๋ยวพี่จะบอกว่ามันใช้อัปเกรดทำไมนะทุกคนกดรับก่อน โอเคนะครับหลังจากนั้นนะก็จะมีอีกตรง ช่องถ้วยรางวัลตรงนี้นะทุกคนถ้วยรางวัลตรงนี้นะกดเข้าไปนะครับ แต่ละภารกิจนะครับที่เราทำนะ จะได้รับเหรียญทองกับการอัพระดับ VIP นะครับแล้วก็ได้แบงค์เขียวด้วยนะแล้วก็จะได้รับ อัพระดับ VIP ด้วยนะทุกคน ส่วนการแนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนอันแรกนี่เลยนะก็จะได้รับภารกิจนะครับการแนะนำเพื่อนนะ ลิงก์พี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปกับคอมเมนต์เหมือนเดิมนะทุกคนส่วนรหัสเชิญนะใครที่ยังไม่ได้ใส่นะครับก็รหัสเชิญของพี่ไปได้นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้เหมือนกันนะทุกคนโอเคเนาะ เมื่อเพื่อนของทุกคนนะผ่านแต่ละระดับที่เขา บอกรายละเอียดตามนี้เนาะเราก็จะได้รับเหรียญไปตามนี้ด้วยเหมือนกันนะทุกคนเราไปดู VIP กันนะไปดู VIP ตรงนี้ที่พี่บอกนะครับ VIP กดเข้าไปนะ กดเข้ามานะครับก็จะมีระดับ VIP ต่างๆนะที่เราจะต้องปลดล็อกเนาะด้วยการเล่นเกมทำภารกิจอะไรที่เมื่อสักครู่นี้เขาให้เห็นนะเรากดรับไปก่อนเราก็จะได้20ตรงนี้แบงค์เขียวไปกดเข้าไปนะครับ อีกระดับต่อไปก็จะต้องเก็บให้ได้120เขาก็จะเลื่อนระดับไปนะครับทำไมต้องเก็บไอ้แบงค์เขียวอะไรนี่กับระดับ VIP นะก็วิธีการถอนของแบงค์เขียวตรงนี้นะทุกคน กดเข้าไปนะเราจะได้รับแบงค์เขียวที่แช่แข็งมานะทุกคนและเราต้องทำการละลายนะมันถึงจะถอนออกได้นะส่วนยอดธนบัตรที่เราทำการละลายตรงเนี้ย มันยอดเท่าไหร่พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ที่จะถอนยอดนี้ได้เนาะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่กันได้นะครับ เรากดเข้าไปละลายแบบนี้นะกดละลาย ปึ๊บ กดเข้าไปนะทุกคนมันก็จะมารวมให้เราอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้เลยเมื่อเราถึงยอดที่ถอนได้แล้วนะครับเขาก็จะขึ้นถอนให้เราเนาะส่วนที่ ยังไม่ถึงเนาะเราก็เล่นเกมเนี่ยถอนตรงเหรียญทองนี่ไปก่อนเนาะถอนขั้นต่ำแค่1 บาทเองนะทุกคนส่วนวิธีการเล่นเกมก็ง่ายๆนะคะก็สนุกดีนะเกมนี้สนุกมากเลยนะเดี๋ยวเล่นกันให้ดูหนึ่งตา โอเคประมาณนี้ เล่นไม่ผ่าน ถ้าเราผ่านเราก็จะได้รับเหรียญทองในทุกๆตาที่เราเล่นนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะที่อาจจะแนะนำเพื่อนๆเนาะส่วนลิงก์สมัครทิ้งไว้ให้ใต้คลิปกับคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเนาะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีครับ